ครับก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้นะครับเรื่องเล่านะครับลุงจะเล่าสู่ฟังนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาเล่านะครับสู่ฟังนะครับเมื่อวานนี้ ก็เข้าไปนะครับที่นอยพิเศษนะครับ ก็813เกือบแตกไปนะครับพี่น้อง ก็ทำงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ ดูลงให้นะครับ ที่ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วย ลุงของเก่านะครับ ซ่อมรถนะครับเวฟแซดนะครับคันนี้ ของลูกค้านะครับ พี่น้องอยากได้นะครับรถ เอาไว้ใช้นะครับ ต่อซาเล้งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับที่เบอร์ลุงของเก่านะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องอยากได้นะครับก็เบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับที่เบอร์ ก็มาสอบถามได้นะครับราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับพี่น้อง อยากได้ไปไว้ใช้นะครับ มีหลายคันนะครับลุงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับที่ลงไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผู้เข้ามาใหม่นะครับมาติดตาม วันนี้เรื่องเล่าจะเล่าสู่ฟังนะครับวันนี้ก็จะมีเด็ดๆให้นะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วย ท่านทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตาม
ยืมร่มหน่อยนะครับ
ก็ฝากนะครับ เติมลมให้ลูกค้าด้วยนะครับ รอได้ รอหน้าปะ รอดัง สอง แคบครับแค่ เพราะว่า อยู่ว่ามันต้องซึมเนี่ยนี่ ตรงนี้มันซึม
ไม่ดีว่าป้ากัน
ครับ มันดันเป็นยืดๆนะ มันบูบูไปเลยนะ มันซึมเดี๋ยวจะ ว่าจังมาเบิ่ง ครับ มัน ดีก็โอเค ล้อหลังก็กัน ล้อหลังขีดว่าเท่าไรดอกล้อหน้าไหม หมดสภาพแล้วครับ ต้องเปลี่ยน แบบนี้แหละ
บ้านหลังนั้นอยู่ ได้อยู่
สงสัยจะสิล้อหน้า วัดเบิ่งสักก่อนนะว่ามัน ประมาณไหน มันน้อย น้อยนะ นี่เรื่องข้าวเงินน่ะเด้อ
ก็จักสิว่า ห่วยแล้วสิบ่
เรื่องข้าวเลยเนาะ
แล้วสิบ่แปดเจ็ดแล้วบ่แล้วเกษียณเนาะแล้วแต่โดนแล้ว
ประสาทเดี๋ยวคน
เอาอีกแล้วพ่อใหญ่
ครับพี่น้องวันนี้ลุงของเก่านะครับจะมาเล่าสู่ฟัง ก็ตัวเลขนะครับวันที่16 มิยอนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับหวยรัฐบาลนะครับ ที่ ตัวเลขนะครับชุดเก่าชุดเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ลงฟันธงให้นะครับสรุป เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับทุกตัวนะครับ เอาวันนี้กันก่อนนะครับที่ฮานอยนะครับ3นอยนะครับ วันที่11 มิยอนะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็
หัวแบตเตอรี่อันไหนจ้า
ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับ
หัวแบตเตอรี่
ก็สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ
อ้ายรถไปคุณแม่
พี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วตัวไป
ก็ดูไม่ทันก็ให้พี่น้องนะครับย้อนคลิปกลับมาดูนะครับ ว่าประมาณนี้นะครับลุงลงให้นะครับไม่ให้งมงายนะครับหาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดให้ แล้วแต่ท่านนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วหวยรัฐบาลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันที่16มิยอ นะครับนี่ชุดเก่าชุดเดิมนะครับพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เป็นหวยรัฐบาล ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับลุงของเก่านะครับ สามชัยพี่น้อง ก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงลงให้นะครับขอฝากกันไปด้วย ก็ผู้เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ลุงต้องตื่นเช้าทำงานไปด้วยนะครับ ถ้าเงินคืองานงานคือเงินนะครับเงินคืองานบันดาลสุขพี่น้องต้องทำนะครับลุง ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับอยากได้ตัวเลขลุงส่งให้นะครับ ถ้าดูไม่ทันยังไงนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ0933 933188นะครับเบอร์เดิมนะครับที่ลุงของเก่าพี่น้องก็ตัวเลขวันที่16ก็ประมาณนี้นะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ
ไม่แม่เบิ่งแน่ ตัดหยังเขา
รถคันนี้นะครับก็ซ่อมขายนะครับ ก็อยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาถามนะครับราคาเท่าไหร่ทำเสร็จนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับก็เป็นรูปร่าง ให้พี่น้อง ได้ดูกันนะครับแล้วก็ค่อย add ไลน์มาถามนะครับกับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่เกินอีก3 วัน 4 วันนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ประกอบ ให้พี่น้องนะครับ ได้ใช้กันนะครับในราคาถูกนะครับตัวนี้เป็นเว็บแซดครับ ก็มีคาร์ดนะครับ ผู้ที่ขี่คาร์ด รถคาร์ดได้นะครับ ก็ติดซาเล้งนะครับในราคาถูกนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับ หมื่นต้นๆนะครับพร้อมซาเล้งนะครับ ก็ประมาณนี้ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตาม พี่น้อง FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามมาไว้ เพื่อจะได้ไปต่อได้ไหมสำหรับวันนี้และวันที่ 16 มิยอนะครับพี่น้อง
ย้ายมันโดนโทรศัพท์แม่นะคะ
มาเก้าดัง
แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่ง คันหัวไม้ก็สิได้โดนกว่ากัน ตัวนี้ก็นี่ก็มีเอามาให้เบิ่งเฉยๆว่า ตัวซ้ำนี้มันก็ ใส่อยู่ อันนี้เอาไว้ถ้าเปิดยาม
ฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ ก็มาติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลุงของเก่านะครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
สมัยแต่กี้ไปอยู่
จงโชคดีกัน
โรงเรียนอาสุมันไฟดับอยู่เทิงภูเนาะ
เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ
อ่างเบิ่งจักเทื่ออยู่
นี่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนก่อนนะครับ หัวเทียนบอดนะครับ เอาไฟท้ายนะครับ ไฟหน้าออกนะครับ ไฟท้ายไม่ออกนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ไม่เก่า